สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง YouTube ด้วยนะคะ มาจะเจอกับรถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เอาใจวัยรุ่นสายแต่งซิ่งกันบ้างเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหาในส่วนของกระบะแคปอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ มาใหม่เลยนะคะ สีขาวแต่งล้อแม็กให้นะคะ รถเดิมนะคะ ไม่มี remap ไม่มีทำเครื่องมานะคะ อาจจะมีโหลดบ้างนะคะ บางคันนะคะ แค่แต่งในส่วนของภายนอกให้นะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ขอต่อนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าพี่จะได้รถดีรถสวยและมีคุณภาพค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรารับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ทุกคันนะคะพี่จ๋าสำหรับตัวนี้นะคะเป็นรถลำดับที่สองนะคะ แต่สภาพนะคะบอกเลยว่านะคะ เราคัดแต่เกรด A นะพี่ไม่มีเกรดอื่นผสมเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องตองมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นั่นเองนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นั่นเองนะคะก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามตองมาดูภายนอกภายในของน้องคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่แบบเอออยากจะเข้ามาดูรถนะคะพิกัดร้านนะคะอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีถึงสองสาขาเลยนะ โทรมาหาต้องก่อนได้เลยนะคะ ก่อนเข้ามานะคะพี่พี่จ๋าอ่ะ กระจังหน้าพลิกโลกนะคะนี่เลย ในส่วนของโลโก้ของตัวตัวยี่ห้อรถนะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบสีแดงนะคะพี่ขา ตัวตรงนี้ก็จะเป็นพวกโครเมียมเนาะ ในส่วนของไฟนะคะก็ ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยร้าวเนาะ ไม่มีรอยเหลืองด้วย ตอนนี้นะคะสามารถไปติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้านั่นเองนะ ถ้าแบบเออใครที่แบบว่าอยากได้ไฟตัดหมอกด้านหน้าเนี่ยไปใส่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อค่ะ ตัวนี้ลงล้อแม็กมาให้นะคะ ที อี สามเจ็ด ทั้งสี่ล้อเลยนะ เดี๋ยวมาดูแม็กกันก่อน ตัวนี้ได้แม็กใหม่นะคะพี่ขา แล้วก็ตัวยางนะคะ จะได้ในส่วนของตัวยาง สองหกห้าทับสี่ศูนย์ แซด อาร์ หนึ่งแปด นะคะพี่ๆนี่เลย ตัวนี้ได้ยางขอบ สิบแปด นะ แล้วดูดอกยางก่อน ดอกยางอ่ะยังแบบดูหนาเน้นแบบนี้เลยนะคะ แม็กใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนขาได้ขอบ สิบแปด เนาะ ตัวนี้ก็จะมีแบบความแต่งไปนิดนึงนะคะ ถ้าดีแม็กเนี่ยเราจะแต่งให้เลยนะ ไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างก็มีนะคะ ตัวกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมี ติดเอ่อสเปคแคปด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ เหมือนกับตัวโลโก้ด้านหน้าเลยนะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เบ้ามือจับของน้องจะเป็นโครเมียมนะคะพี่ขา เดี๋ยวเปิดมาดูด้านในนิดนึง ตัวกระจกต่างๆนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะ เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้ว ก่อนจะเข้าไปด้านในนะคะ ขออนุญาตแวะมาด้านข้างก่อนเลย แผ่นมอกด้านข้างก็คือยังมีอยู่เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกวัดความดันลมนะคะ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ เปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะ เก้าสิบ องศาเลยนะ นี่มาดูหัวน็อตด้านข้างก่อนเลย ไม่มีรอยขัน รอยถอด รอยแกะเลยนะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างแท้ทั้งคันนะคะ พี่จ๋ามั่นใจได้เลยนะ อ่า แล้วก็มาดูอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะคะ ในการดูรถมือสองก็คือการดูเม็ดอาร์คนั่นเองนะจ๊ะ แล้วต้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูเลยนะสำหรับพี่ๆที่แบบเออดูจากคลิปนี้มานะคะ เม็ดอาร์คด้านข้างนะคะ เรียงกลมกันแบบนี้เลยนะ รถโครงสร้างเดิม โครงสร้างแท้ค่ะพี่ ไม่มีการชน ไม่มีการเปลี่ยนด้านข้างประตูมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ มั่นใจได้เลยนะ มาซื้อกันต่อนะคะ พี่ได้รถดีรถสวยและมีคุณภาพแน่นอนนะจ๊ะอ่ะ เปิดเข้ามาด้านในเลย ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยรอยตะเข็บขาวแบบนี้เลยนะจ๊ะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบฟองน้ำแบบนิ่มๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีพวกพรมต่างๆมาให้นะคะ ตัวหลังคาต่างๆนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเลอะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูก่อน เวลาต้องเปิดประตูไว้มันจะมีเสียงเตือนด้วยนะ มาดู ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะพี่ ไมล์แท้ด้วยนะคะ ไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดนะจ๊ะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านแบบนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ หก สปีดนั่นเองนะคะ ก็จะมีปุ่ม power outlet มาให้นะคะ กำลังไฟ สิบสอง โวลต์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนาะ ตัวนี้จะได้เป็นแบบวิทยุนะคะ เสียบเอ่อ ต่อ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ยู เอส บี ได้นะคะ นี่เลย ถ้าอยากได้เป็นจอไปเปลี่ยนด้านนอกเอาเนาะ ประมาณ สามพัน นะจ๊ะ นี่เป็นพวกไฟขอทางต่างๆ ก็มีช่องใส่แก้วใส่ของนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเราตรวจเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเนาะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ไหนดูที่มีอะไรเล่นบ้าง ตัวแอร์ก็เป็นปรับแบบเนี้ย ปรับได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นปิดเลยนะ ถ้าเลื่อนไปขวานี่ปิด ต้องมาซ้าย เป็นที่ใส่เก้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่เปิด ฝากระโปรง นี่จะเป็นถังน้ำมันนะคะ ด้านหลังนะ นี่เปิดไว้นะคะ เดี๋ยวตามต้องไปดูตรงอื่นกันบ้างนะจ๊ะ แล้วดูที่บังแดดเนี่ยมันยังไม่มีรอยแกะเลย ม่านบังแดดต่างๆนะ ฝ้าเพดานอะไรก็นี่เลยนะคะ ไฟต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะ โดยรวมนะคะ โอเคเลยนะ รถปียี่สิบเอ็ดแล้วผ่อนในราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ คุ้มมากนะ อ่ะ ไปดูรอบๆคันกันดีกว่า เนี่ยพอปิดถ้าไม่ถอดกุญแจอ่ะ กุญแจต้องปิดสองแก๊กนะทุกคน แล้วถอดกุญแจมันจะไม่มีดังนะ มันจะไม่มีความดังมานะจ๊ะ มันจะไม่มีสัญญาณเตือนนะ เข็มขัดเบลต์ของด้านหน้าก็มีให้นะจ๊ะ นี่เลย นี่คือสภาพน้องรอบคันนะคะพี่ๆขามาดูล้อหลังบ้างนะคะ ตรงล้อหลังก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวยางขอบสิบแปดเหมือนกันนะ แต่งล้อแม็กให้นะคะ ดอกยางดูได้เลยนะ ยังมีความหนาอยู่เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะ มอกต่างๆนะคะ ยางสเปรย์ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วนะ ตัวด้านข้างเนี่ยจะมีแบบติดสติกเกอร์มาเนาะ มาดูไฟท้ายบ้าง ตัวไฟท้ายต่างๆนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกเลยนะ ใช้งานได้ตามปกติ ตัวนี้นะคะ แต่งเหล็กค้ำหลับป้ายด้านหลังมาให้ด้วยนะ นี่เลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ แต่งมาให้แล้วนะ เดิมๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีหลุด คันนี้น่าจะโหลดนิดนึงนะคะ เพราะมันมีความต่ำอยู่นะ มาดูแม็กไลเนอร์ก่อน โอ้โห แม็กไลเนอร์ใหม่มากค่ะพี่ แม็กไลเนอร์คือของใหม่เลยนะ นี่เลยนะคะ เอาดูก่อนเลย ตัวท้ายก็จะเป็นแบบที่เปิดแบบโครเมียมแบบนี้ อ่ะ นี่เมื่อกี้ต้องเปิดฝาถังน้ำมันไว้ นี่ ดีเซล บี ยี่สิบ นะคะ สวยมากนะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แต่งให้แล้วด้วย แค่ของแต่งก็คุ้มแล้ว มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเปิดแคปให้ดูก่อนเลย อันนี้คือถ่ายกลางแดดเลยนะ ถ่ายกลางแดดให้ดูเลย นี่เลย หัวน็อตดูก่อนเลยพี่ไม่มีรอยถอดเลยนะ ไม่มีรอยพ่นสีทับแต่อย่างใดเลยนะคะ รถเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คตรงนี้บ้างนะคะสำหรับฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนาะ จริงๆเราแกะให้ได้ดูหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นสีประตูก็เราก็แกะเนาะ นี่เลยเม็ดอาร์คด้านข้างนะคะ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ด้วย และรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มั่นใจได้จ้ะทุกคนค่ะ ดูออนไลน์มานะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ถ้าสนใจเนี่ยก็โทรมาเลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นั่นเองนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวตั้มต้องไปดูในส่วนของห้องเครื่องของน้องต่างๆบ้างเลยว่าเออ สภาพห้องเครื่องของน้องเนี่ยเป็นประมาณไหนนะ แล้วดูหัวน็อตต่างๆเนี่ยดูได้ไหม บอกเลยว่าพี่ได้รถสวยและมีคุณภาพแน่นอนนะจ๊ะ ซื้อมือสองอ่ะ จริงๆซื้อที่ไหนก็ซื้อได้มาแต่รถมือสองนี่มันมีอยู่ทั่วเลยนะ แต่พี่หาที่แบบไม่ย้อมแมวขายแบบจริงใจที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ดีจริงลูกค้าเก่าไม่กลับมาซื้อซ้ำนะคะ อันนี้เราการันตีเลยนะ และไม่ดีจริงเซลล์หลังบ้านไม่ออกรถไปใช้เองด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ขอแค่มีแหล่งที่มาของรายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำสวนนะคะ สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียน สวนติดชื่อพ่อชื่อแม่นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ หรือถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะก็ต้องขออยู่งานสี่เดือนขึ้นไปนะคะ ฐานเงินเดือน หมื่นสองพัน เนาะ และบริษัทขอมีประกันสังคมนะคะ มาค่ะ ค้าขายก็ออกได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องของน้องกันบ้างว่าเออห้องเครื่องของน้องเป็นประมาณไหนเนาะ มาค่ะ มาดูห้องเครื่องรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะคะ ว่าที่น้องพูดไปนะมันจริงไหมเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะของ ดี ดี ไอ นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เนาะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้ามองเผินๆเนี่ยจะเห็นจุดแต้มสีต่างๆเลยนะ จุดแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ของรุ่นรถนะคะ ถ้า Isuzu จะอยู่ตรงข้างหน้าเนาะ ถ้า Revo จะอยู่ด้านข้างนะ แล้วมาดูหัวน็อตก่อน หัวน็อตนะคะ พี่ดูเลยไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะ เนี่ย เดิมๆแท้ๆทั้งคันนะหม้อแบตใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ รับประกันเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะจ๊ะ ดูคานหน้าก่อน เมื่อกี้ดูแก้มขวาเดี๋ยวนี้มาดูคานหน้าบ้าง อยากดูจุดไหนบอกได้เลย ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าโทรมาวิดีโอคอลเพิ่มเติมได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมาพวกแก้มซ้ายต่างๆและนี่เลยนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นรอยคราบน้ำนะคะ เช็ดได้นะจ๊ะทุกคน นี่ ไม่ได้รีแมปไม่ได้ทำเครื่องมาเนาะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราจะคัดแต่รถสวยเกรด เอ มานะ มาดูแผ่นกันความร้อนบ้างนะคะ นี่เลยสภาพนะคะ น้องต้องให้ เก้าสิบเก้า เลยแล้วกัน แล้วมาดู ตรงซีลเนี่ย เนี่ยกดลงไปอ่ะเป็นรอยบุ๋มของเล็บเลยนะ ฝากระโปรงเดิมนะคะพี่ๆนะ ฝากระโปรงเดิมนะ มั่นใจได้เลยค่ะพี่ขาไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ถ้าเป็นคันนี้นะคะ รถสวยนะคะ และมีคุณภาพด้วยนะคะ น้องตองดูแลให้ค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน สอง ปีด้วยกันเลยเนาะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องตองมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นั่นเองนะจ๊ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่สนใจเนาะ ก็ทิ้งสิบหลักไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องตองติดต่อกลับไปเนาะ พี่ๆคนใดที่มองหาในส่วนของรถกระบะแคปแต่งนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้คันนี้ไปนะ พี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่แบบเออมีเพื่อนพี่ป้านาอาที่แนะนำมองหารถอยู่แนะนำมาได้นะจ๊ะ แนะนำมาได้เลยนะ เข้ามาดูของจริงได้เลยนะคะพี่ขา จริงๆอ่ะเราอ่ะให้จองออนไลน์ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อน หนึ่งหนึ่งสอง ไป จริงๆต้องให้จองออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะว่าจองออนไลน์เนี่ยจะจองเข้าบัญชีบริษัทเนาะ ลูกค้าสามารถจองตั้งแต่ในคลิปได้เลยนะ ติดต่อมาหาน้องตองได้เลยนะคะ เป็นจองล็อกรถไว้ แล้วสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะ บางท่านนะคะไม่จองนะคะเข้ามาหน้าร้านแล้วแบบเออ เล็งคันนี้ไว้นะคะ ติดจองนะคะ ก็ไม่มีคันอื่นที่ถูกใจเนาะมาดู จองไว้แล้วมาหน้าร้านเนี่ยเปลี่ยนคันได้นะจ๊ะ ไม่ยึดมัดจำลูกค้าเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพวกศูนย์บริการนะคะ รองรับเฉพาะลูกค้าของเสรีไทยรถสวยเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีครบวงจรเลยนะคะว่าจะเป็นในส่วนของตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ หรือตรวจเช็คถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ มีลิฟต์ให้เรียบร้อย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกในส่วนของเอ่อ built-in นะคะทำสปาต่างๆเนาะที่นี่ครบจบเลยนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ ที่ต้องไลฟ์อยู่ตอนนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งของสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ มีทั้งหมดสองสาขาเลยนะคะ ถ้าสาขาภาคใต้เนาะมีสาขาในเมืองด้วยนะคะ สาขานี้จะเป็นจอดรถกระบะนะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าสาขาในเมืองจะเป็นรถตู้รถเก๋งเนาะ ใครที่แบบเอออยากเข้ามารถหน้าร้านนะคะ นี่เลยโลโก้มาคู่นะคะ เสรีไทยพรีเมียมนี่เลยค่ะพี่ๆจ๋าตรงนี้นะคะจะเป็นอยู่อยู่ที่สาขาหน้าถนนตัดใหม่นะคะ ทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะ หรือถ้าสนใจจริงๆนะคะ ติดต่อมาได้เลย ปรึกษาอาชีพกับตองก่อนได้เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ มีแหล่งที่มาของรายได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องฝากพี่ๆกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ตองรีวิวรุ่นไหน ตัวไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอ้อลืมบอกมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube ด้วยนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ